สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เฉลยแล้วรอยขีดบนปลายตะเกียบมีไว้ทำไม ใช้มาทั้งชีวิตเพิ่งรู้ เรียกได้ว่าหลายๆคนคงเคยสงสัยอย่างแน่นอนสำหรับรอยขีด2ขีดบนปลายตะเกียบ มีไว้ทำไมมีประโยชน์อะไรทำไมต้องมีขีด หรือมีไว้แค่ความสวยงามเท่านั้น ทางเราได้ไปหาคำตอบมาให้แล้ว ว่ารอยขีดบนปลายตะเกียบมีไว้ทำไม รอยขีดบนตะเกียบมีประโยชน์จริงหรือไม่จริงๆแล้วรอยขีดบนตะเกียบนั้นประโยชน์เอาไว้ช่วยผู้พิการทางสายตาควรให้สามารถหาตำแหน่งได้ว่าควรจับที่บริเวณไหนของตะเกียบ และยังเป็นลวดลายของตะเกียบได้อีกด้วย นอกจากนั้นรอยขีดบนปลายตะเกียบถ้านำมาใช้รับประทานกับอาหารที่คีบได้ยาก โดยการกลับด้านใช้ด้านที่มีขีดไว้คีบ รอยขีดของตะเกียบจะสามารถกันลื่นได้ เวลาคีบอาหารก็จะคีบง่าย ไม่หลุดหรือลื่นก่อนที่จะรับประทานนั่นเองและสำหรับรอยขีดบนตะเกียบแบบของประเทศญี่ปุ่น รอยขีดมีไว้เพื่อหักไม้ตรงปลายตะเกียบ มาวางรองตะเกียบที่คีบอาหารมาให้เลอะโต๊ะสกปรกนั่นเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณครับ